ข่าวดีแชร์ได้
คุณยายอายุ แปดสิบเจ็ด ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์กับเรื่องราวที่น่าชื่นชม ความมีน้ำใจช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน เมื่อผู้ใช้ TikTok ชื่อดาบต้นเขาหินซ้อนได้โพสต์คลิปว่า
ยายจะไปไหนหรือเปล่าครับ
จะไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรครับยาย
โรงพยาบาลพนมเนี่ย
อ๋อ ยายอยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านลำไฮชัย
ยายอะไรครับ
ไป
คุณยายอะไรนะ
ชื่อไป
ชื่อไปเนาะ
จ้า
เรามาชัยผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาผู้ใหญ่เอ
ผู้ใหญ่เอใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวผมให้ขึ้นรถไปด้วยเนาะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบเจ็ดจ้ะ
เป็นโรคอะไรนะที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
หมอเขาว่าเป็นโรคหัวใจที่นี่ไปไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่นิ้ว เขาบอกว่าผมเป็นความดันสูง
ขากลับผมไม่ได้มารับนะครับยาย
จ้ะไม่ต้องมาเลย
ครับ โอเคครับยายครับ
หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมความมีน้ำใจกันเป็นจำนวนมาก